สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสำหรับ
เอาใหม่ไหมอะ
ทุกคนยิงแรงจัง
Kill. Quadra kill. Dominated. Unstoppable. Eight.
ไปเลย ไปเลยยิงบอทคนเลยคนเลยทุกคน
Three.
ต้องใกล้ๆเนี้ยใกล้ๆใกล้เหรอ
Three.
นี่
Three.
นี่นี่เป็นไงล่ะ
Three.
วันจริงดิ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสำหรับทุกคนด้วยมา ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครอยากดู
ปกติคนต้องยุบไวกว่านี้ดิ
แต่เรา แต่เรามันลงท้ายวงไงลุงเพราะเพราะบอทมันลงมันลงกลางวงไงลุง
เหรอ
แล้วพี่ชุบหน่อย ได้
ทุกคนแหละ
ผมจะตาย
ภาค ปักภาคตายไปซะ
Double kill. Triple kill.
จริงๆหนึ่งสี่สบายๆเลยนะเอา damage บอทก็พอแล้วล่ะ ผมว่าเน้นเล่นโซโล่ดีกว่านะหนึ่งสี่สบายๆเลยนะ ถ้าคิดจะเก็บแต้มอ่ะ ยังไงตรงนู้นอ่ะเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ล่าดิเปิดตลาดเออ
มันมีคนลุง ถ้าถ้าลุงตาย ลุงฟัง เสียเหรียญแล้ว
เอาดิ easy เลย เอ้า ไอวอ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 หนูไอวอไอวอ
ลุง ลุงลุงเสียงหลงอะ
นี่แน่ เดี๋ยวแล้วยุงลงยุงลงยุงลง มาไหนวะ
อะไร ลุงแพทยังลุง
แพลตินัม
แพท
มันเจ็บแล้วหนูมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันยิงแรงจังวะ อันนี้ปืนอันนี้เจาะเกาะด้วยนะ
ลุงหมดตีไหมเนี่ยลุง
มาตี้เรา อะไรคน
โอ้ เอาใหม่ไหมอะ สี่สิบสามเลยลุง
ลบเยอะลบเยอะ